หมูยอที่ฟูมาก ดูสิ จุดซี่ด้วยนะ
Gummy bear.
นี่วันนี้ได้หมูสับมานะคะ เอาไปแช่เย็น เดี๋ยวเราจะมาทำหมูยอจ้า
Bear.
เพราะว่าหมูยอแม่ยายหนึ่งหมดแล้ว เดี๋ยวแม่ยายหนึ่งจะมาทำหมูยอนะคะ
วันนี้จะใช้หมูที่บดแล้วนะคะ มีมันผสม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ วันนี้จะทำหมูยอใช้เครื่องนวดนะคะ
แบบ
ไม่มีการปั่นใดๆทั้งสิ้นค่ะจากนั้นนำหมูที่ได้ไปแช่ช่องแข็ง
ค่ะ
หนึ่ง ชั่วโมงจะเอามาตีใส่เครื่องผสมแบบนี้นะคะส่วนส่วนผสมนะคะ
และ คะ
ให้ดูตามข้างบนได้เลยค่ะ
หลังจากที่เทน้ำเย็นลงไปในถ้วยผสมแล้วนะคะ ก็พยายามคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันให้ดีเลยนะคะ หลังจากนั้นก็สามารถชิมรสชาติได้ตอนนี้เลยค่ะ
ก็อย่างที่บอกไปข้างต้นนะคะ ว่าวันนี้แม่หนึ่งจะไม่ใช้เครื่องปั่นเลยค่ะ จะใช้แค่เครื่องนวดเครื่องตีนะคะ ในการทำหมูยอค่ะ อันนี้เป็นการทำหมูยอครั้งแรกของแม่หนึ่งนะคะ ที่ซื้อหมูที่บดแล้วมาลองทำค่ะ และเราก็จะทยอยนะคะ ใส่น้ำที่เราผสมไว้เข้าไปทีละน้อยค่ะ แล้วก็เปิดวอลลุ่มต่ำๆนะคะ พอเครื่องหรือว่าส่วนผสมหรือว่าหมูเริ่มเหนียวสักนิดนึงเราก็จะเริ่มเพิ่มความเร็วขึ้นค่ะ จากนั้นแล้วแม่หนึ่งก็จะเอาน้ำแข็งนะคะ โยนใส่เข้าไปนะคะ สักหนึ่งก้อนนะคะ เพื่อเพิ่มความหนืดค่ะ จากนั้นแล้วนะคะ หมูของเราก็ได้ที่แม่หนึ่งก็จะเอาเข้าไปแช่ช่องฟิตนะคะ ประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ และหลังจากหนึ่งชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเรามารอดูกันนะคะ ว่าหมูของเราจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงค่ะ
นี่ค่ะ นี่คือหมูนะคะ ที่แม่หนึ่งไปเข้าช่องฟิตอีกค่ะ แช่ไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ จากนั้นแล้วเนี่ยแม่หนึ่งจะนวดต่อจ้า จะใช้เครื่องนวดตัวนี้เลยนะคะ ใส่เข้าไปแบบนี้ ใส่อันนี้ก่อนนะคะ โอเค จากนั้นเราก็ยกเครื่อง อ่ะ จากนั้นเราจะมาทำการนวดนะ แม่หนึ่งจะใช้ การนวดแบบช้าๆก่อนนะ หลังจากที่เรานวดเบาๆแบบนี้แล้วแม่หนึ่งจะใส่น้ำ น้ำเย็นนะคะ ให้มันช่วยนวดง่ายขึ้น
เราจะทยอยใส่น้ำเย็นจนค่อยๆหมดถ้วยตวงไปนะคะ ค่อยๆใส่ไปเรื่อยๆเลยค่ะ จากนั้นแล้วแม่หนึ่งก็จะเพิ่มระดับการนวดให้เร็วและแรงขึ้นนะคะ
โอ้เย็น
เพื่อจะทำให้หมูยอของเรานุ่มและเด้งมากขึ้นค่ะ การนวดเร็วและแรงนะคะ จะทำให้หมูของเราเหนียวแล้วก็ฟูค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วเราไปห่อหมูยอกันจ้า
นี่
คือหมูยอที่เราได้มานะ
ขนาดยังไม่ได้ห่อนะคะ เหนียวนุ่มเด้งมากๆเลยค่ะหนึ่งก็จะใช้พายนะคะ
ค่ะ
ปาดเอาขอบขอบออกมาให้เขาอยู่รวมกันแบบนี้ค่ะ และในขั้นตอนการห่อหมูยอนะคะแม่หนึ่งจะใช้ฟอยล์เป็นแผ่นรองนะคะ แล้วก็มีแผ่นฟิล์มแรปอาหารนะคะ เอาไว้ข้างบนค่ะ เพื่อเป็นการกันไม่ให้ติดฟอยล์ค่ะ จากนั้นแล้วแม่หนึ่งก็จะม้วนเหมือนทอฟฟี่อย่างนี้นะคะ แต่ว่าไม่แน่นมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวตอนที่เราเอาไปนึ่งนะคะ หมูยอก็จะขยายค่ะ อาจจะทำให้แตกได้ แม่หนึ่งก็จะเปิดฝาเพเยอไว้แบบนี้นะคะ เราจะนึ่งไปที่ประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งค่ะ หลายคนก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมนึ่งนานจัง แม่หนึ่งต้องการให้แน่ใจว่าหมูยอของแม่หนึ่งน่ะสุกแน่นอนนะคะ
ดูหมูยอของเรานะคะ จะมาเปิดดูค่ะ ที่ห่อพลาสติกนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ไม่รู้ข้างในเนี่ย นี่ ทำมาชั่วโมงครึ่งนะอันเนี้ย นึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะ เพราะกลัวมันจะไม่สุก ดูสิว่ามันจะยังไม่สุกอยู่ไหม เพราะบางทีตัดข้างในออกมามันแดงๆนะคะ อืด นี่หนึ่งนะคะ ดูความเด้ง ดึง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  อืม เด้งนะ อันนี้คือไม่ได้ใช้เครื่องปั่นเลยนะ อาจจะแบบมีอากาศอยู่ข้างในเนาะ แต่ว่ามันนุ่มมันเด้งมากเลยดูสิ มีความแบบว่าจูซี่ด้วยนะ ชิมก่อน อืม อร่อยเด้ง รสชาติดีมาก เนื้ออาจจะไม่ละเอียดมากนะ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้เครื่องปั่นเนาะ แต่ texture ดีอะ คือแบบฟูฟู เพื่อนดูสิ นุ่มมากอะ นี่คือไม่ได้ใส่สารบอแรกเลยนะ ใส่แค่ผงฟูนะ แต่อาจจะแบบ texture จะไม่เนียนมากนะคะ อร่อยอะ สูตรนี้อร่อยค่ะ สูตรนี้อร่อยชอบ เดี๋ยวไปให้น้องมาริชิมก่อนนะ ขอบคุณที่ติดตามจ้า